ครับก็วันนี้นะครับเรามาพบกับนะครับนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งนะครับวันนี้เขาจะพามาดูกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ากิจกรรมอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเชิญครับ
ครับวันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ จะมานำเสนอการทดลองเกี่ยวกับการขัดเหรียญ โดยใช้น้ำส้มสายชูและน้ำมะขามนะครับโดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ครับผม หนึ่งนางสาวจรุณิภาอังศรี สองนางสาวธัญรัตน์ชำลำ สามนางสาวอลิสาลือเวช สี่นางสาวธนดาอินทา ห้านางสาวปิยพรวงเจริญ และหกกับผมนายจิติกรปกป้องครับ เชิญรับฟังได้ครับ
ค่ะในส่วนของ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะน้ำมะขามเปียกนะคะที่เราได้ทำการ ผสมแล้วก็ ค่ะคนกันเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ และ สิ่งสำคัญก็คือเหรียญดำที่เราได้เตรียมมาค่ะ จะวิธีการทดลองค่ะ
ในส่วนของน้ำมะขามเปียกกับน้ำที่เราผสมไปเนี่ยใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับผม
ส่วนนะคะ เจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรค่ะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรกับมะขามเปียก
สองขีดค่ะ
สองขีดสองขีดคิดเป็นกี่กรัมครับ
สองร้อย
สองร้อยกรัม
สองร้อยกรัม
กรัมค่ะ
ค่ะ
นะโอเคอ่ะ ทำไงต่อครับทีนี้
นี่เหรียญในการทดลองค่ะ
ไหนดูซิมันดำจริงไหมเนี่ย
น้ำจริงไหม
ดำค่ะ
ไหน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  โอ้มีขอบดำนะฮะโอเคโอเค
อัน
น้ำสองร้อยกรัม
อัน ต่อไปเราจะนำเหรียญแช่เลยนะคะ โดยจับเวลาค่ะ
จับเวลาในอุปกรณ์จับเวลา จับเวลา โอ้ใช้โทรศัพท์จับนะฮะ
นะคะ
เริ่มจากสิบนาที
ค่ะอันดับแรกนะคะเราจะทดลองสองเหรียญนี้นะคะโดยใช้เวลาสิบนาทีนะคะในการทดลอง
ไหนสองเหรียญไหนดูก่อน
สองเหรียญค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะ เราจะได้รู้ว่ามันดำจริงไม่ดำจริงโอเคครับอ่าโอเค
อันนี้ใช่ไหม
สิบนาที เริ่มจับเวลาแล้ว
เริ่มจับเวลา
ต้องจับเวลาใช่ไหมอ่าโอเค อ่าแล้วอุปกรณ์ตัวอื่นเรามีแช่ไหมอัตราส่วนอื่นนะ
อืม
ตัวอื่นมีมีแช่ไหมลูก
เออ
นอกจากมะขามเปียก
ไม่มีค่ะ มีแค่มะขามเปียกแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ
กับ เออทำไมเราไม่แช่พร้อมกันเลย
เป็นส่วนผสมค่ะ
อืม
มีคนเลย
ครับ
คุณ โคเร
เวลาเทพยายามเอียง เอียงเอียงกระบอกตวงให้มันไหลลงตาม เออ
เอียงกระบอกตวง
ได้อะไรแล้ว
เจ็ดสิบห้า
เจสซี่อะไรเจสซี่
เอามันนี่มาหยอด
ไปเอาไปเอาไปเอา เอา dropper มาหยอดครับเพราะเทลงไปมันจะเกินครับ
เอา
ดูท้องดูท้องของสารละลายว่ามันถึงเจ็ดสิบห้าหรือยัง ท้องน้ำอ่ะท้องอ่ะ ตาเธอมันอยู่ตรงตำแหน่งนั้นไหมเออ ท้องน้ำมันเด้ไม่ใช่ขีดบนเด้ท้องน้ำท้องล่างสุดเลยเนี่ยไอ้กัวเบ้าเนี่ย ถึงเจ็ดสิบห้ายังถ้าถึงแล้วก็โอเค
เอียงช่วยช่วย ช่วย
ค่ะในส่วนผสมของน้ำส้มสายชูแล้วก็จะใช้เกลือด้วยค่ะ
ใช้เกลือด้วยอืมอ่าเกลือ
ค่ะแต่เป็นเกลือเกลือเกลือแกงเขาเรียกเกลือแกงค่ะ
เกลือแกงอ่าโอเคโซเดียมคลอไรด์
ใช้ในส่วนปริมาตรหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
โต๊ะขนาดไหน อ่ะทำไมเราถึงใส่เกลือลงไป คิดว่า
มันน่าจะได้ปฏิกิริยาที่ดีกว่าน้ำส้มสายชูธรรมดา
นะ
ใส่ตัวนี้คน ใส่ตัวนี้คนไหนมา
อันนี้เป็นการทดลองบ้านๆจริงๆนะฮะนี่ <laughs> สังเกตอุปกรณ์แล้ว
มากเลย
ในน้ำส้มสายชูมีกรดอะไรนะ
แอซิติกค่ะ
กรดแอซิติกแอซิติก ซี สอง ใช่ไหมฮะ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช ซี โอ โอ เอช ซี สอง ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช อ่าโอเค อ่ะแล้วในน้ำมะขามเปียกเราใส่เกลือไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใส่
ใช่
อ๋อเหรอ แสดงว่าเกลือมีผลไหมเนี่ยคิดว่า
ในน้ำส้มสายชูน่าจะมี
แล้วในน้ำมะขามเปียกจะไม่มีผลหรอ
มีน้ำมะขามใส่
มีน้ำมะขามใส่ไปแล้วอ่าลองดูอ่าลองดู จะแช่กี่นาที
สิบนาที
ในเหรียญไหนจะแช่ ในเหรียญดำ
มีเขียวมาแล้ว
ไหนดูก่อน โอเคอ่า ดูเวลาด้วยนะครับ
มาหนึ่งนาที
ดูเวลาอีกตัวหนึ่งด้วยนะจะได้เอาออกกันนะ
ทีนี้เราก็จะทำการแช่เหรียญในน้ำส้มสายชู ในเวลาสิบนาทีเท่ากันค่ะ
ดูเวลาอีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะเวลาก็จะนั่นแหละนะ แล้วถ่ายรูปเก็บไว้ไหมเนี่ย พวกเธอทำการทดลองถ่ายรูปเก็บ
ถ่ายค่ะ
อ๋อ เชื่อทำการทดลองเฉยไม่มีรูปเก็บในรายงานเลย
สิบวิครับ
อ่าเดี๋ยวสิบวิอาจจะได้ออกแล้ว
หมดเวลาครับ
เป็นการทดลองแบบบ้านๆจริงๆนะฮะ บ้านมากๆ
ของเลย
แล้วเราก็จะทำการขัดเหรียญนะคะเพราะว่า
อ๋อต้องต้องใช้แปรงขัดด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเหรียญนี้ไม่ออกเลย
ชุดขูดออกค่ะ
อืมแล้วสรุปมันออกเพราะแปรงขัดหรือมันออกเพราะไอ้เราแช่เนี่ย
ทั้งสองส่วนค่ะ
สองค่ะ
เป็นการทดลองที่ดีมากเลยนะครับขัดใส่โต๊ะครูเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเช็ดให้ค่ะ
เดี๋ยวเช็ดให้ค่ะ
อันนี้ออกหัวมันออก
อ่ะถ้าสมมุติเราขัดต่างกันนะใช้แรงขัดต่างกันมันจะไม่ออกต่างกันเหรอ ต้องใช้แรงเท่าๆกันไหม
ไม่ค่ะ
หรือยังไง แรงเนี่ยแรงที่เราขัดเนี่ยต้องเป็นตัวแปรเลยตัวแปร ควบคุมตัวแปรตามหรือตัวแปร หืม แหมขัดอย่างเดียวไม่ยอมตอบเลยนะ
เราไปควบคุมค่ะเราไปควบคุม
กำลังมันเลย
ใช้นิดเดียวค่ะ
ขัดกี่นาที
ค่ะจนกว่าจะออกค่ะ
จนกว่าจะออก
จน จนกว่าจะออก
เอาถ้าขัดขัดจนกว่าจะออกแล้วมันยังไงมันจะมีผลยังไงอะทีเนี้ย
ถ้า ถ้านานเกินไปก็ควรจะแช่เหรียญไว้เพิ่ม
ถ้า
อีกค่ะ
ตรงที่ขัดไม่ออกควรเพิ่มระยะเวลาในการแช่ค่ะ
เพิ่มระยะเวลาการแช่
ค่ะถ้าขัด
อ่ะ
ขัดยังไงก็ขัดไม่ออก
แล้วไอ้ที่พวกเราทดลองอ่ะที่พวกเราทดลองเนี่ยเวลาแช่ที่ดีที่สุดอะได้กี่นาที
สักประมาณยี่สิบนาทีค่ะถ้าเหรียญดำแล้วแต่เหรียญ
มันแล้ว แล้วแต่เหรียญด้วยค่ะ
แล้วแต่เรียนด้วย
ค่ะความดำความสกปรกของเหรียญค่ะ
อืม
ไม่ออกแล้ว
อ่ะของน้ำส้มสายชูเป็นไง
รอเหลืออีกหกนาทีค่ะ
อีกหกนาทีค่ะ ออกแล้ว
ด้านนี้ออกแล้วค่ะด้านนี้ยังไม่ออก
ออกแล้ว
ไหนดูสิ
อืม
อ๋อนี่มันเป็นไหนดูขอบมันสิเนี่ย โอเค
อันนี้ค่ะ
อ๋อแสดงว่าอืมโอเค
ถ้าออกนี่ก็แช่
ออกแล้ว
ก็
ข้ามดำข้ามดำ
คราบดำมัน มันออกจากเหรียญแต่มันติดโต๊ะครู
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ขัด ขัดออกได้แล้วค่ะ
ขัดออกแล้วให้มันติดอยู่โต๊ะครูนี่แหละ
อันนี้ค่ะอันนี้
ออกไหมเพื่อน เหรียญเหรียญนี้ดำกว่า
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ไหน อ๋อออกอยู่ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่า
อีกด้านหนึ่งดิ
อีกด้านหนึ่ง น่าจะ ออกได้
โอเคอ่าก็พอใช้ได้
ไหนพี่
อีกสี่นาทีสี่นาที นะคะก็
ขัดต่อ ไอ้ที่ขัดอยู่นี่คือเร่งให้มันดำขึ้นเนี่ย
นี่คือเช็ดทำความสะอาด
อ่ะแล้วไอ้สารในมะขามเนี่ยมีอะไรนะ
มีกรด
มีกรดทา
กรดอะไร
ทาริกและกรดมาลิก
ทาริกแล้วก็มาลิกค่ะ
คาทาลิกกับมาลิก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็น กรดพวกนี้มีมันช่วยไหม
มันช่วยค่ะช่วยค่ะ
ด้วย
มันพบในพืชทุกชนิดที่มีรสเปรี้ยวค่ะ
ช่วย อ๋อแล้วมันช่วยยังไงมันช่วย
ผักผลไม้ มันช่วยเอ่อเคลือบผิวของโลหะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ช่วยเคลือบหรือช่วยกัด
ช่วยกัด ช่วยกัด
<laughs>
แต่ว่า
อ่ะแล้วเพื่อนๆลองอะไรอ่ะลองตอบมันมันมันสนิมเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรสนิมมันเกิดมาจากอะไรเรารายงานหรือยังรายงานแล้วใช่ไหมอ่าคาบคาบดำๆพวกสนิมเนี่ยเกิดมาจากปฏิกิริยาอะไรนะที่เราเรียนทางเคมี
คราบดำใช่ไหมคะ
ปฏิกิริยารีดอกค่ะ
ปฏิกิริยารีดอก
ค่ะ
มันมีอะไรเป็นปัจจัยบ้างทำให้เกิดสนิมได้
มีโลหะ มี
ออกซิเจน
ออกซิเจนแล้วก็มี
ออกซิเจน มีน้ำค่ะ
มีน้ำอ่าโอเค
ความชื้นในอากาศ
ความชื้นในอากาศ
โอเค อ่าอ่า ก็คือใช้ตอนนี้เรากำลังใช้สมบัติของความเป็นกรดที่อยู่ในธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้ามากัดก่อนทำให้เหรียญเนี่ยเหรียญที่เป็นโลหะเนี่ย ใสขึ้น ใช้งานได้ดีขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้รอผลของอะไร
น้ำส้มสายชูค่ะ
น้ำส้มสายชู
ค่ะ
อันนี้คือ เป็นเหมือนกับว่าเราทดลองไปส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือแค่เบื้องต้นที่มานำเสนอครูวันนี้
ค่ะ
อ๋อโอเค ใกล้หมดเวลายัง
เหลืออีกสองนาทีค่ะ
สองนาที ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสทำนี่ต้องเตรียมอุปกรณ์ ถ้าเราจะขัดมันต้องมีที่รองใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เออเราต้องเตรียมอุปกรณ์รองกันนะ
การโทรครู
แหม ก็ว่าอยู่ อีกกี่นาทีนะ
อีกสองนาทีสิบวิค่ะ
สองนาที อ่ะน้ำส้มสายชูหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เวลาละอ่ะเริ่ม
ว้าว อันนี้เนี่ย แล้วใส่เหรียญมันกัด
แล้วที่พวกเราทดลองจริงพวกเรา ใช้กับอะไรบ้างนะ หนึ่งน้ำมะขาม
มะขามเปียก
สอง
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวสาม
น้ำส้มสายชู
สี่
มีสามอย่างค่ะ
มีสามอย่าง
ค่ะ
สามอย่าง อันไหนดีสุดทีนี้
เอาผสมกัน
อะไรนะ
เอาผสมกัน
เอาในว่าทดสอบสามอย่าง มีมีอย่างที่สี่ผสมกันด้วย
น้ำส้มสายชูกัดดีสุดค่ะ แต่ว่า มันทำให้เหรียญชำรุดค่ะมันจะเป็นรู
ไหนชำรุด
ใช่ค่ะ
มีตัวอย่างไหม
ตัวอย่างที่ทดลองมา
ไหน
ความนูนของเหรียญมัน
เอาเอาเอา
หายไป
อันนี้ก็เหมือนกัน
เอาเดี๋ยว
อาจจะ
โอ้รอยใครกัดเนี่ย <laughs> รอยใครกัดเหรียญ
มันก็
ออกแล้ว ออกแล้ว
เอาตัวอย่าง
คือผลนั้นน่าจะเป็นผลที่แช่นาน
อันนี้มันจะเป็น เนี่ย อันนี้มันจะเป็นนิดนึง
นี่คือ ออกแล้วค่ะ
ไหน
ไม่ต่างกันเลยค่ะ
น้ำส้มสายชู
อันนี้ส้มสายชูใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อประมาณนี้อ่าอีกฟัง โอเค อ่าทีนี้ลอง เอ่อเมื่อกี้ครูถามว่าที่เราทดลองเนี่ยเราทดลองกับอะไรบ้างนะหนึ่ง
น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกสอง
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูสาม
น้ำมะ
น้ำมะนาวค่ะ
มีอย่างอื่นได้ไหม มีแบบผสมไหม
มีค่ะ
ผสมอะไรกับอะไร
น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำส้มสายชู
แต่อัตราส่วนที่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
แล้วผลเป็นยังไง ผลการทดลอง
ผลการทดลอง
ที่เราทำทั้งสี่อย่างเนี่ยมันอะไรมันเป็นยังไง
น้ำมะขามเปียก
มะขามเปียกปรากฏว่าขัดออกแต่ต้องใช้ระยะเวลาที่นานค่ะ
อืม
บางบางเหรียญถ้ามีคราบดำมากก็ขัดไม่ออกเลยค่ะ
อืมอ่ะต่อไปอะไรอีก
น้ำส้มสายชู
เป็นยังไง
บวกเกลือก็เหมือนกับตัวอย่างที่ให้ครูดูค่ะ
อืม
ถ้ามันก็ขัดออกแต่ว่าถ้าใช้ระยะเวลานานเหรียญมันมีรูขุ่น
อ๋อเหรียญอาจจะชำรุดบางส่วน
ใช่ค่ะมัน
เพราะว่าเหรียญมันเก่าด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับความนูนบนบนเหรียญมันไม่มีเลยค่ะ
อืมความนูนมันหายไป
ค่ะ
โอเคอ่ะอะไรอีก
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเป็นยังไง
ไม่ออกเลยค่ะ
น้ำมะนาวไม่ออกเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้เออเป็นเรื่องที่แปลกนะน้ำมะนาวไม่ออกเลยโอเคนะมีอะไรอีก
แล้วก็อันที่สี่ก็ส่วนผสมของน้ำมะขามแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ
อืมเป็นยังไงอันนี้
มันก็ปรากฏว่ามันก็
ออกออกดี
ออกดี
ออกดีกว่า
อืม
ที่ลองมา
ออกดีกว่าที่ทดลองมาค่ะ แล้วก็ไม่มีรอยใช่ค่ะ ไม่มีรอย
ไม่มีรอยชำรุดค่ะ
อืมอ่าสรุปสี่อย่างนี้ถ้าถ้าพวกเราทดลองแล้วเนี่ยพวกเราคิดว่าอันไหนมันดีสุดนะ
น้ำส้มสายชูกับน้ำมะขามเปียก
อ๋อทั้งเอามารวมกัน
ค่ะ
อืมโอเคอ่ะใครจะกล่าวสุดท้ายทิ้งท้าย
ครับสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการทดลองไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับเอ่อก็เป็นการทดลองง่ายๆนะฮะง่ายๆนะครับแบบบ้านๆนะครับ แต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับเรียนรู้เคมีนะครับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่านะครับเหรียญนะครับนะทางกลุ่มก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ เหรียญพวกนี้มันก็จะมีการอายุการใช้งานนะครับ มันก็จะเกิดทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับกับน้ำนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดพวกโลหะต่างๆ เกิดสนิมนะครับอันนั้นวิธีการแก้ไขก็คือนะลูกนักเรียนก็ไปนำคิดหามาวิธีมานะครับ ก็มีน้ำส้มสายชู มีน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวนะฮะก็อย่างที่ดังที่ลูกนักเรียนรายงานนะครับ ก็พบว่าถ้าเป็น น้ำส้มสายชูเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้เหรียญชำรุดนะครับโดยเฉพาะพวกเหรียญเก่าๆนะครับเหรียญเก่าๆอาจจะชำรุดได้นะครับแต่ว่ามันกัดดีไหมมันก็กัดดีนะครับในส่วนของน้ำมะขามเปียกก็สามารถใช้ได้นะครับนะใช้ได้แล้วก็ขัดออกมาก็โอเคก็ใช้ได้นะครับส่วนของน้ำมะนาวนี่โรงเรียนนำเสนอผลการทดลองไปแล้วก็คือไม่ค่อยออกใช่ไหมครับอ่าไม่ค่อยออกแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการผสมกันระหว่างน้ำมะนาวกับ น้ำส้มสายชูนะครับก็ถือว่าได้ออกมานะครับค่อนข้างดีและและลูกนักเรียนก็นำเสนอว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเอาผสมกันระหว่างน้ำส้มสายชูกับน้ำมะขามเปียกนะครับในความคิดจะเป็นแบบนั้นโอเคนะครับส่วนมันเป็นยังไงจริงๆแล้วนะครับทุกคนทุกท่านก็ลองไปทดลองดูนะครับที่บ้านนะครับเป็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ